คลิปเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายเลยครับ สวัสดีครับทุกคน <coughs> คลิปเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายเลยครับ <coughs> เดี๋ยวเขาจะมากำจัดแตนกันนะครับ ก็มันห้างใหญ่แห้งครับจักสิเฮ็ดจั่งใดใส่ นี่ละ แมลงกำจัด สเปรย์กำจัด ยุงแมลง หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เสี่ยงภัยกันห้ามลอกเลียนแบบนะครับอันตรายนะครับผม นะครับแตนพี่น้องครับแตน ห้างโคตรใหญ่นะครับ เดี๋ยวอันตรายนะครับผมอันตรายแห้ง โอ้สีดแล้วเขาแลนเลยนะครับ <coughs> อันตรายอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวใส่ตัวนี้สีดนะครับ แต่นี่ตอนนี้ อันตรายแห้งนะครับ <coughs> ปวดนี่ชนิดเลย ปวดทรมานเลยนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ สีดแล้วแลนเลยนะครับ อันตรายอันตราย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ ตายอยู่ตา ตัวหนึ่งก็ตายตัวหนึ่งก็บ่ตาย นะครับ อันตรายนะครับเบิ่งผลงาน ส่วนหนึ่งกองอยู่พื้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ยังบ่ตาย นะครับ อันตรายแห้งนะครับ <coughs> ห้ามเข้าใกล้เลยนะครับเด็กน้อยครับ อันตรายดีอันตรายดี ตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างล่างนะครับ <coughs> โอ้อยากกำจัดมันนะครับมันมาอยู่บ้านเฮา นี่ ของพื้นนะครับ <coughs> โอ้อย่าเฮ็ดนำนะครับอย่าเฮ็ดนำ บ่ได้เลยครับบ่ได้เลยอย่าเฮ็ดนำเด็ดขาด ผมใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับไอชิวเสื้อกันหนาว หมวก อุปกรณ์ป้องกัน บ่ซั้นนี่เดี๋ยวเสร็จมันนะครับแต่ถือตอดมาแล้วนะครับสามแม่ ปวดโอ้หลายมือครับ <coughs> นี่นะครับห้างมันครับ ห้างมันครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค แค่นี้ก็นะครับ